พระพุทธเจ้า ตรัสกับอนาถ ปิณฑิกะ ดูก่อนคฤหบดี ทาน ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นของที่เลวหรือประณีต แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจของเธอว่าจิตใจของเธอผ่องใสหรือว่าจิตใจของเธอเศร้าหมอง ถ้าจิตของเธอผ่องใสทานของเธอก็ประณีต ถ้าจิตของเธอเศร้าหมองทานของเธอก็เลว เพราะฉะนั้นแสดงว่าขึ้นอยู่กับจิตใจด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้สำรวจดูจิตใจของเรา ว่ามี เรื่องราวอะไรอยู่ในจิตใจไหม จิตกับอารมณ์มันเป็นคนละส่วน ตอนที่อารมณ์มันเข้ามาครอบงำจิตเราได้ ก็แสดงว่าตอนนั้น สติของเราสมาธิของเราอ่อนลงไป อารมณ์ข้างนอกเรื่องราวข้างนอก ก็เลยมีอิทธิพลต่อจิตใจของเรา คราวนี้เราสำรวมใจเข้ามา เอาใจของเรากลับเข้ามา ให้จิตใจของเรากลับเข้ามาอยู่กับตัวเรา นี่แหละเป็นทางของพระพุทธเจ้า อันที่จริงมันก็เป็นทางที่มีอยู่ในธรรมชาตินั่นแหละ เป็นทางออกของจิตใจ ว่าต้องรู้จัก สำรวมจิตเข้ามาแล้วก็มีสติรักษาใจเอาไว้ เพราะสตินี้มันมีหน้าที่รักษาใจควบคุมจิตใจ คุ้มครองจิตใจ ถ้าเราปราศจากสติ หรือสติเราอ่อน ธรรมชาติของจิต มันก็จะไหลไปข้างนอกไปสู่อารมณ์ข้างนอกแล้วอารมณ์ข้างนอกนั้นก็จะกลับเข้ามาครอบงำจิต เมื่อมันครอบงำจิตได้แล้วจิตของเราก็จะปรุงแต่ง ไปกับอารมณ์เหล่านั้น ทีแรกจิตของเราเป็นปกติ แต่พอมีอารมณ์มาครอบงำแล้ว จิตของเราก็คลุกเคล้ากับอารมณ์นั้น จิตของเรากับอารมณ์นั้นก็เลยเป็นอันเดียวกัน เหมือนกับว่าน้ำ น้ำนี่มันใส แต่ถ้าเราเอาสีดำ หยดลงไปละลายลงไป น้ำกับสีดำก็กลมกลืนเป็นอันเดียวกันก็กลายเป็นน้ำดำแต่จริงๆแล้วน้ำต้องเป็นน้ำ สีดำก็คือสีดำ เพราะเราหยดลงไปทีหลัง จิตก็คือจิตอารมณ์ก็คืออารมณ์ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ถ้าหากว่า เราทำความเข้าใจแล้ว และเราก็พยายามให้จิตของเราเข้ามาอยู่กับตัวเราเข้ามาอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง อันนี้เพื่ออะไรเพื่อให้จิตของเรา มาจดจ่ออยู่กับอารมณ์เดียว เมื่อมันอยู่กับอารมณ์เดียวอารมณ์อื่น จะค่อยๆจางไปจางไปแล้วก็ดับไป สังขารที่เคยปรุงแต่งจิตที่เคยกุ้มลุมจิต ก็จะดับไป ทีแรกมันก็เราจดจ่อเข้ามาอย่างเช่นเราดูลมอย่างเงี้ยดูลมไปดูลมไปจิตของเราก็มาอยู่กับลม สมาธิ ก็เริ่มเกิดขึ้นกับจิต เมื่อจิตมีอารมณ์เดียวจดจ้องอยู่ที่เดียว อารมณ์อื่นๆ ก็ค่อยๆอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลงจางไปจางไปแล้วก็ดับไปในที่สุด อันนี้ แสดงว่าจิตของเรามีสมาธิแล้ว เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราต้องสำรวมจิตใจเราอยู่เรื่อยเพื่อให้สตินี้คุ้มครองจิตรักษาจิตเพื่อให้จิตเป็นสมาธิขึ้นมาให้ได้ ถ้าไม่นั้นไม่เช่นนั้นแล้วอารมณ์ข้างนอกทั้งหมด เวลามันกระทบจิตของเราแล้วมันจะเข้ามาครอบงำจิต ถ้าอันไหนมันตรงกับความรู้สึกของเรา ตรงกับอุปาทานภายในจิตของเรา จิตของเราก็จะยึดอารมณ์นั้นไว้ จริงๆมันผ่านไปหมดแล้ว มันกลายเป็นอดีตไปแล้วพอเราไปเกี่ยวข้องกับอะไรปั๊บ พอเวลาผ่านไปมันก็จบไป แต่อุปาทานภายในจิตของเราไม่ยอมให้เรื่องราวมันจบไป มันคอยเหนี่ยวลังเอาไว้คอยยึดเอาไว้ ยึดเอาไว้เสร็จแล้วมันก็ มาเป็นอารมณ์ของจิตมาติดอยู่ในจิตหรือจิตไปติดไปคล้องมัน ถ้าหากว่าเราสำรวมดี เรารู้เท่าทันว่านี่มันเกิดแล้ว เราเห็นตั้งแต่มันเกิด เราระวังตัว ก็จะเห็นอาการที่มันก็ดับไป เมื่อเห็นมันเกิดมันเพิ่งเกิดแล้วก็ต่อมาเห็นมันดับไปอย่างนี้ จิตของเราก็ มีความเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าเออจริงๆแล้วมันไม่ใช่จิตหรอกเพราะจิตมันเห็นน่ะ จิตมันเห็นว่านี่ กรรมเกิดแล้วเกิดแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วก็เริ่ม เริ่มก่อกวนจิตใจเราแล้วเริ่มใจเราเริ่มซัดสายแล้วใจเราเริ่มปั่นป่วนแล้วใจเริ่มเราเริ่มหวั่นไหวขึ้นมาแล้ว กลัวแล้วกังวลแล้วหวั่นไหวแล้วปรุงแต่งแล้วโกรธเคืองแล้วโมโหแล้ว มันก็เห็นจิตของเราซึ่งมันถูกอารมณ์ครอบงำเมื่อมันเห็นอย่างนี้ ตัวจิตที่เข้าไปเห็นเนี่ยมันก็เริ่มมีปัญญาญาณขึ้นมาแล้วเพราะจิตมันเห็นเอง ต่อไปมันก็สำรวมขึ้นสำรวมขึ้นต่อไปอารมณ์ต่างๆก็ค่อยลดลงลดลงน้อยลงไป ต่อมาเรารู้แน่ชัดแล้วว่าเป็นแค่อารมณ์ไม่ใช่จิต จิตเราก็เริ่มสลัดอารมณ์ออกไปปล่อยวางอารมณ์ออกไป พวกอุปทานต่างๆก็ค่อยๆลดลงไปน้อยลงไป เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเรา คำสอนของพระพุทธเจ้ามีอยู่แล้ว มันเหมือนกับว่าทางอ่ะมีอยู่แล้ว จุดหมายปลายทางก็มีอยู่แล้ว ผู้เดินทาง เอาจริงหรือไม่เราจะเดินทางตามพระพุทธเจ้าไปหรือไม่ ถ้าหากว่า เราตั้งใจจะเดินตามทางของพระพุทธเจ้าไป ก็เรามั่นใจได้เลยว่าทางที่เรากำลังเดินอยู่นี้ มันเป็นทางออกของชีวิตเราของจิตใจของเราแน่นอน เพราะพระองค์เพียงแค่มาพบทาง มาพบคำสอนซึ่งมันเป็นสัจธรรมมันเป็นความจริงที่มีอยู่แล้ว พระองค์จะอุบัติขึ้นก็ตามไม่อุบัติขึ้นก็ตามความจริงที่พระองค์เอามาสอนทั้งหมดนี้ เป็นความจริงอยู่ตลอดไป พระพุทธเจ้าองค์ไหนตรัสรู้ ก็ต้องสอนให้รู้จัก หาทางออกให้แก่จิตของตัวเอง เพื่อไม่ให้จิตของตัวเองเนี่ย จมอยู่กับ วัฏฏะทุกข์อันนี้ เพราะฉะนั้นให้เราสำรวมจิตใจเข้ามา ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแค่อารมณ์แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ตลอดไปด้วยเพราะฉะนั้นทำใจสบายๆ แล้วก็คิดให้มันตรงกับหลักความจริง คือคือพระเจ้านี่สอนแต่ความจริงเท่านั้นแหละเราคิดให้ตรงกับหลักความจริง อย่างเช่นมีเรื่องมีราวเขาว่าเรา เขาทำร้ายเราเขาอิจฉาเราเขาเบียดเบียนเรา เขากลั่นแกล้งเรา ก็ต้องยอมรับวันละเนี่ยเราต้องเคยทำเขามา เหตุปัจจัยมันมีมันก็ต้องยอมรับ เมื่อยอมรับแล้ว ก็ถือว่าเราได้ใช้กรรม แต่ถ้าเราไม่ยอมรับเราไม่อยากให้เขาว่าเรา อยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ความอยากของเรามันก็ ทำให้เรามีอุปทานขึ้นมาคืออยากมากๆอยากบ่อยๆมันก็กลายเป็นอุปทาน เมื่อเป็นอุปทานอารมณ์นั้นก็มาติดอยู่ในจิตเรากลายเป็นภพ พระพุทธเจ้าอุปมาเหมือนกับว่าเอาต้นข้าวมา อุปทานเหมือนกับว่าไปเอาต้นข้าวมา แล้วก็ฝังลงในนา คือปลูกต้นข้าวลงไป เหมือนกับว่าไปเอาเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้ว เข้ามาเข้ามาแล้วก็เอามาฝังลงที่จิต เหมือนเอาต้นข้าวฝังลงในนา ต้นข้าวก็เจริญเติบโตขึ้นเจริญเติบโตขึ้นเรื่องราวทั้งหลายก็วนเวียนอยู่ในจิต เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเหมือนกับต้นข้าว ซึ่งเอามาปลูกในนานั้น ทีนี้ถ้าหากว่าเรารู้ทันมันแล้ว เราก็รู้ว่ามันผ่านไปหมดแล้วเรื่องราวทั้งหลายถ้าเราไม่เอาเข้ามา มันก็ดับไปมันก็จบไป แต่ถ้าเราเอาเข้ามามันก็ไม่ดับไปมันก็ไม่จบไปเพราะว่าอุปทานของเราเนี่ย มันเอาเข้ามาฝังอยู่ในจิตแล้ว แล้วจิตเราก็ปรุงแต่งวนเวียนอยู่ในจิตนี่เป็นการเกิดขึ้นในจิตแล้วเป็นชาติ เมื่อมีชาติก็มีชรามรณะโสกะเนี่ยตัวที่ตามมาคือความทุกข์โสกะความเศร้าโศก ปริเทวะ การร้องไห้ลำพึงลำพันทุกขะ บีบคั้นกาย มีความทุกข์ทางกายเกิดขึ้นระบบประสาท ปั่นป่วน ระบบสมองเริ่มมึนเริ่มงง ระบบกระเพาะอาหาร เริ่มปั่นป่วนเหมือนกันระบบของร่างกาย มีผลทั้งหมด นี่นี่คือ อารมณ์ที่มันเข้ามา โทมนัสสะ เสียใจ หม่นหมองใจ น้อยเนื้อต่ำใจ อุปยาสะ เหือดแห้งใจหนักลงไปเรื่อยๆ ใจแห้งแล้งแห้งเหมือนไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ต้นตอเหตุที่มันทำให้เรามีทุกข์ก็คือสติเราตามไม่ทัน เวลามันกระทบอารมณ์แล้วก็เรื่องราวมันก็เลยมาอยู่ในจิตของเรา มีเวทนาเกิดขึ้นแล้วก็มีตัณหาไม่อยากให้มันเกิดอยากให้มันดับไปไม่อยากมันเป็นอย่างที่มันเป็นเกิดความขัดแย้งขึ้นในจิต วนเวียน นึกถึงมันบ่อยๆก็เป็นอุปทานขึ้นมาเอามาฝังลงไว้ในจิตแล้วก็วนเวียนอยู่ในจิต แล้วก็บีบคั้นจิตเนี่ยคือความทุกข์ทรมาน แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้กลัวนะ ถึงมันจะมีทุกข์ขึ้นมาก็ตามถ้าสติดีดูมันได้เลย พระองค์สอนให้ตั้งใจดูตั้งสติดู ทุกข์ให้กำหนดรู้เอาอย่างนี้เลย ลัดสั้นตรงเข้าไปเลย ตั้งสติถ้าสติดีแล้วจะดูได้เมื่อดูได้เราก็เป็นผู้ดูไป ความทุกข์อารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั้งกายทั้งจิต ที่บีบคั้นจิตก็ตามกุมลุมจิตอยู่ก็ตาม ทำให้จิตเล่าร้อนอยู่ก็ตาม มันก็เหมือนไม่ใช่ของเราแล้วมันก็จะดับเอง ที่มันไม่ดับเพราะ อุปาทานในจิตของเรายึดไว้แล้วก็ปรุงแต่ง นี่คือชาติที่มันเกิดขึ้นในจิต ถ้าเห็นมัน ชัดแจ้งแล้วมันค่อยๆดับไปพอเห็นความดับของมันแล้วเนี่ย จิตมันจะเบาลงทันทีเลยอันนี้จิตมันจะรู้วิธีปล่อยวาง มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันสลัดออกไปได้ ทุกเรื่อง ต่อไปนี้ให้เราสำรวจจิตใจนะ เข้ามาดูจิตของเราจริงๆเลย หรือหลัก ว่าที่พระเจ้าสอนว่าจิตของเราประภัสสรอยู่แล้วให้คอยระวังอุปกิเลสซึ่งเป็นอาคันตุกะจะจรเข้ามา เพราะนั้นเราก็วางจิตของเราให้เป็นจิตที่ประภัสสรแล้วผ่องใสแล้วไม่มีอะไรแล้วพื้นฐานดั้งเดิมของจิตเรา ทีนี้ก็ดูว่ามีแขกไหมมีอารมณ์อะไรเข้ามากุ้มลุมจิตเราไหมมีอะไรมากุก่อกวนจิตใจเราไหม เราก็อย่าไปรับมัน เรียกว่าไม่รับแขกแล้วมันเป็นแขก มันเป็นอารมณ์จะพูดยังไงก็ได้ หรือพูดภาษาธรรมะเขาเรียกเจตสิก เจตสิกนี่ไม่ใช่จิต จิตแล้วก็มีเจตสิกเจตสิกนี่หมายถึงว่าสิ่งที่อาศัยจิตเกิดแล้วก็อาศัยจิตดับ พวกสังขารทั้งหลายนี่มันเป็นเจตสิก มันอาศัยจิตเกิดอาศัยจิตดับ เพราะฉะนั้นเราปล่อยให้มันเกิดแล้วก็ดับไปของมัน แล้วเรื่องราวก็ยุติลงไป หรือเรียกสังขารละขันธ์ กองแห่งสังขารสังขารคือสิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมา ในเมื่อมันปรุงแต่งขึ้นมามันก็แสดงว่าไม่ได้มีอยู่จริงหรอก มันปรุงแต่งขึ้นมาเฉยๆเมื่อมันปรุงแต่งได้เราก็ปล่อยให้มันสลายไปได้ดับไปได้ นี่คือเข้าหาความจริงอ่ะ ให้จิตมันยอมรับความจริงแล้วจิตมันก็จะ วางอุเบกขาได้เป็นกลางได้ เป็นกลางคือไม่มีทุกข์อ่ะ ไม่ไปยินดีไม่ยินร้ายไม่มาสร้างทุกข์ให้กับตัวเอง ก็เป็นทางออกจากทุกข์ไปเรื่อยๆ แต่มันก็โชคดีว่ามีทุกข์แล้วเราได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็อยากออกจากทุกข์ เมื่อศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วมันก็เกิดปีติ เกิดความ อิ่มใจ เกิดความสงบที่ใจมีความสุขที่ใจ สติรักษาใจได้เป็นสมาธิ ใจตั้งมั่นขึ้นมามีปัญญาญาณรู้ความจริงจิตปล่อยวางได้ เพราะฉะนั้นความทุกข์นี่บางทีมีประโยชน์มันทำให้คนเราไม่ประมาท เห็นว่าเออชีวิตมันเป็นทุกข์นะเนี่ยถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลยเราไม่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าเนี่ย เรามีทุกข์ตลอดชาติแน่ๆเลย นี่ก็เป็นบุญชนิดหนึ่งเหมือนกันเป็นบารมีมันทำให้เห็นทุกข์ ในสมัยพระพุทธเจ้า โอ้โหบางคนนี่ทุกข์หนักเลยนะทุกข์มาก อย่างนางปตาจารานี่ชัดเจนเลยนะ ทุกข์มากชนิดที่จนเสียสติไปเลยอ่ะ แต่คนที่มีบุญอ่ะแปลกนะมีความทุกข์มากๆเวลาเดินไปก็เดินตรงไปนู่นวัดเชตวันนู่น ทั้งทั้งที่ไม่มีสตินั่นแหละ ขาดสติเบลอละเลอะเลือนละ ไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดีละ แต่เวลาเดินไป เดินตรงไปวัดเชตวันมหาวิหารซึ่งเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า นี่แหละคืออำนาจของบุญกุศลบุญบารมีที่เราทำ หรือเรามีทุกข์ก็ตามเนี่ยเราก็เออสนใจอยากฟังธรรมอยาก มาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอยากหาทางออกให้แก่จิตใจ นี่แหละคือบุญบารมี ถ้าถ้าหากว่าคนไหนที่มันกรรมมันปิดกั้นเอาไว้บุญมันน้อยบุญเก่าก็ไม่สามารถเปิดออกมาได้ พวกนี้ก็ไปหาทางที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพวกเรานี่หาทางที่ดีงามทางที่ถูกต้องเป็นทางของพระพุทธเจ้า อันนี้พระพุทธเจ้าก็สอนให้มีความ มั่นใจ ในตัวเองมั่นใจในบุญกุศลคุณงามความดีที่เราเคยกระทำบำเพ็ญมาเรียกว่าอัตตสัมปทาให้ถึงพร้อมด้วยความเชื่อมั่น ในบุญกุศลคุณงามความดีของเราที่เคยทำมาเชื่อมั่นในศักยภาพของเราว่าจะต้องฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเข้าใจสามารถประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าได้แน่นอน สำรวมจิตใจให้สมกับที่เราได้เสียสละมาทำบุญนะ เสียสละมาประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ได้ทำสิ่งที่ดีสิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิตเรามาก แต่หลายคน ก็ บอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของครูบาอาจารย์ ก็เลยเอาโอกาสนี้ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนจิตใจให้ปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นอาจารบูชา อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความคิดที่ดีงาม พอมีโอกาสก็สร้างโอกาสนั้นน่ะ ให้เป็นโอกาสที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อปฏิบัติแล้ว สิ่งดีงามก็เกิดขึ้นแก่จิตใจเพราะเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นการที่ปฏิบัติเพื่อแสดงความกตัญญู ต่อครูบาอาจารย์แล้วกระตุ้นเตือนจิตใจของตัวเองเนี่ยให้ฝักใฝ่ที่จะทำความดี เข้มงวดกวดขันที่จะปฏิบัติจริงจังขึ้นมา ผลที่ได้รับก็เป็นความดีที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา คือวันเกิดเนี่ยเราอยากให้เห็นว่าเนี่ย จริงๆมันมันวันเกิดนี่เราควรจะต่อต้านมันเพราะว่ามันมาเกิดมันก็เลยสร้างทุกข์ให้กับเรา มันวนเวียนอยู่ในวัฏทุกข์เนี่ยเพราะมันมาเกิด เมื่อมาเกิดแล้วก็สร้างกรรมเรื่อยไปสร้างกรรมแล้วกรรมก็พามาเกิดเรื่อยไป มันก็เลยไม่มีวันจบสิ้น เพราะฉะนั้นถ้ามันมีถึงวันเกิดแล้วเราก็ต่อต้านมันหมายความว่าเออมันอยากมาเกิดเหรอ อดอาหารได้ยิ่งดี ถ้าหากว่าจะเอาให้นั่นเลย อดอาหารเลยหรือเอาให้มันน้อยลงไปกระตุ้นเตือนให้รู้ว่านี่แหละ เมื่อมาเกิดแล้วมันต้องมีทุกข์ มันต้องเข้าไปหาธรรมของพระเจ้าชาติปิทุฆา เนี่ยมันมีการเกิดแล้วมันต้องมีทุกข์แน่นอน เราก็เลยย้ำให้จิตเราเห็นโทษของ การที่มันยังพอใจเวียนว่ายตายเกิด มันจะได้ หาทางที่จะไม่กลับมาเกิดคือถ้าพูดอย่างนี้มันเหมือนกับว่าเอ๊ะ มันเหมือนมันจะขาดศูนย์อะไรเป็นสักอย่างหนึ่ง แต่จริงๆแล้ว มันเป็นทางออกของชีวิตเป็นคำตอบให้แก่ชีวิตได้จริงๆเอาสำรวมจิตใจเป็นโอกาสสุดท้ายนะ ดูตัวเองเลยนะผลเป็นยังไงก็แล้วแต่นะเราได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าแล้วให้พอใจตรงนี้แหละ พอใจว่าเนี่ย เราเกิดมาแล้วได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นสิ่งที่ ประเสริฐที่สุดแล้ว ประเสริฐสูงสุดแล้วในชีวิตของเราเนี่ย เอาสุดท้ายแล้วรวบรวมกำลังจิตใจของเรานะ ระลึกถึงความดีที่เราทำนี่เรียกว่าจาคานุสติ ระลึกถึงความเสียสละของเราเสียสละเวล่ำเวลาเสียสละ ข้าวของเงินทองถวาย ข้าวปลาอาหาร เสียสละความเห็นแก่ตัวเพื่อให้เราไม่ได้ยึดติดข้องจนเกินไป มันก็ทำให้ ตัวตนของเรามันลดลงไปเขาเรียกจาคานุสติ ระลึกถึงการที่เราได้เสียสละ การเสียสละภายนอกมันก็ทำให้เราสามารถเสียสละ ภายในได้ด้วย สละภายนอก เข้าไปการจาคะภายใน ละตัวละตนออกไปมากขึ้น จิตใจของเรามันก็จะเบาลงไป แล้วสุดท้ายก็ชำระให้หมดเลยเพราะมันเป็นแค่อารมณ์ หรือว่าเปรียบเทียบว่าเออมันเหมือนแขกมันจะจรเข้ามาเราไม่รับแขกละ ให้เราเป็นเจ้าของบ้านให้จิตของเราอยู่ตามลำพัง ให้จิตของเราเป็นปกติ เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่บอกว่าจิตของทุกคนนี่ประภัสสรอยู่แล้ว ที่มันเศร้าหมองก็เพราะ อุปกิเลสมันจรเข้ามามันจรเข้ามาเป็นเหมือนแขกมันเพิ่งจรเข้ามาเพราะฉะนั้นเราก็ไล่มันไปไล่มันไปคือไม่รับมันไม่เอาเข้ามา แล้วก็ย้ำกับตัวเองด้วย ย้ำกับตัวเอง ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าถ้าเรายังเป็นปุถุชนยังไม่แน่ ชาตินี้ไม่เปลี่ยนแปลงชาติต่อไปไม่แน่อีกเพราะนั้นย้ำไว้ให้จิตของเรามันสำนึกไว้ มันจะเก็บเอาไว้ในจิต เราจะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง จะพยายาม ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารเข้าถึงพระนิพพาน ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีสติปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจธรรมจนพ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารด้วยเถิด จากนั้นก็รวบรวมกำลังบุญของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมเข้ามาไว้ที่จิตใจของเราเตรียมอุทิศบุญ ขออำนาจพระพุทธเจ้าอำนาจพระธรรมอำนาจพระสงฆ์จงดลบันดาลบุญของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวรของข้าพเจ้าให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวรของพ่อของแม่สามีภรรยาลูกหลานพี่น้องผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า ให้แก่ญาติเทวดาที่รักษาและนายเวรของผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านนี้ผู้ที่มีส่วนอุปถัมภ์ค้ำจุนหรือบริหารจัดการดูแลช่วยเหลือกันทำให้การประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยสะดวก มีคุณมีประโยชน์ต่อจิตใจของผู้ปฏิบัติ ให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในบ้านในเรือน ในที่ทำงานร้านค้า บริษัทโรงงานโรงแรมไร่นาสวนที่ดินในสมบัติพัสถานทุกชิ้นทุกอันของข้าพเจ้า ให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลายที่กำลังต้องการบุญจากข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้ทุกชั้นทุกภูมิให้แก่ผู้ที่ต้องการช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองก็ให้มารับบุญแล้วช่วยหาทางออกให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองด้วยเถิด ขอท่านทั้งหลายจงยินดีรับอาวุธของข้าพเจ้าเมื่อรับอาวุธแล้วต้องการสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาด้วยอำนาจแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ เมื่อสมความปรารถนาแล้วให้ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลช่วยเหลือเกื้อหนุนข้าพเจ้าทำสิ่งใดก็ให้มีแต่ความราบรื่น มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดข้าพเจ้าจะหมั่นทำบุญแล้วก็อุทิศบุญไปให้เรื่อยๆไป ทำความรู้สึกว่าเราเต็มใจให้บุญเหมือนบุญออกไปจากใจเรานะ อานุภาพของบุญมีจริง และบุญที่เราทำวันนี้ก็มากมายประมาณไม่ได้ เพราะนั้นอุทิศออกไปได้ ผู้รับมีจริงเขารับได้จริง แล้วก็เกิดผลดีแก่ชีวิตของเราจริง เอาต่อไปตั้งใจรับพรนะ